สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับ คู่แรกประจำวันนี้คือท่านเซียนสิทธิ์นะครับ หมากฮวมรูปธงชาติสเปนนะครับ เจอกับท่านเซียนอิ หมากหงาย รูปธงชาติบราซิลนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่า ขึ้น 14 หรือเปล่าครับ ถ้าขึ้น 14 มาปึ๊บ น่าจะได้ครับ
Hmm.
คิดนานครับ เมื่อก่อนผมเห็นหมากสีเขียวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 ตัวเนี่ย ผมคิดว่า
Hmm.
เป็นหมากรูปรถแข่งตลอดนะครับ จะดูเก่งอะไรงั้น ตามภาษาเด็กน้อยครับ ตัดสินใจเข้าหมายเลข 15 ครับ เข้ามุมไว้ก่อน
Hmm.
โอ้สถานการณ์ตอนนี้เหมือนท่านเซนอิจะเสียเปรียบนะครับ ว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไง โอ้โห ตัดสินใจให้กิน2ไปเลยครับ นี่ครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ต้องยอมเสียไปเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดทางเดิน แต่มาแบบนี้ก็น่าจะหมดทางเดินเหมือนกันนะครับ นะครับ กักไว้ทุกตัวครับ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย เดินไหนก็โดนครับ จังหวะนี้กดยอมไป เกมแรกของคู่นี้เป็นท่านเซียนสิทธิ์นะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ เรามาชมเกมที่2กันต่อดูว่าท่านเซียน อิจะสามารถแก้มือได้ไหมนะครับ ที่อาจจะ ดูเชิงหรือเปล่าครับ ในด้านของสถิติอะไร ท่านเซียนอิจะได้เปรียบมากกว่านะครับ สถิติดีกว่า แต่ก็วัดกันไม่ได้ครับ เกมอย่างนี้ พัฒนากันได้ ต่อทิ้งไหม หรือว่าจะเข้า 18 19 เข้า 18 ไม่ได้ครับ เข้า 18 โดน 2 เข้า 19 น่าจะได้อยู่ หรือเลือกที่จะต่อทิ้ง แลกไปครับ คนละตัว น่าจะแย่แลกไปที่ 15 อีก แล้วก็แทรกเข้า 18 น่าจะได้เปรียบนะ อ้าว ไม่ได้ซะงั้นครับ กำลังจะแทรกเข้ากลาง แต่โดนตัดออกไปก่อน1ตัว ตอนนี้หมาก 5-5 เท่ากันครับ ต้องตัดสินใจแลกทิ้งไปครับ เพื่อที่จะ เข้าฮอตง่ายขึ้น แย่24แย่24ไม่ได้ครับ เสียเปรียบ ปล่อยให้กิน2เอาครับ กิน2จังหวะนี้ จะเอาอยู่หรือเปล่า เหมือนจะหยุดไม่อยู่ครับ บีบมา เอาอยู่ครับ หมด โอ้ เสียดายครับ ท่านเซียนสิทธิ์หมดเวลาครับ ทั้งที่ หมาก ได้เปรียบนิดนึงนะครับ กำลังจะชนะแล้วเชียวก็เป็นชนะกันคนละเกมนะครับ ตามกฎตามกติกานะครับ แฟร์ครับ เวลาหมด แพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะครับ อันนี้เจอกับเซียนปันนะครับ เซียนปันหมากงาน เซียนเอ้ยหมากง่วมสีเขียว ถึงเกมจะได้เปรียบมากเท่าไหร่นะครับ เวลาหมดก็ ระฆังเคาะทันทีนะครับ คือแพ้ทันทีนะครับ หลบมา13ก่อนไหมครับ เอาไว้ตรงนั้นมีเสียวๆนะครับ
อืม
อาจจะโดนได้ คิดนานครับ ต้องเอาให้ชัวร์ว่างั้น โอ้โห ตอนนี้ผู้เข้าชม3คนครับ ดูสดออนไลน์ด้วยกัน กันไปคนละตัว แลกทิ้งดีกว่าครับ ถ้าแทรกเข้าน่าจะ มีเสียวๆอาจจะโดนกำจัดได้ แต่ตอนนี้เหมือนเวลาจะหมดแล้วครับ
อืม
ท่านเซียนปัน เดินอีกตัวมา แบบนี้ถือว่าพลาดหรือเปล่าครับ โอ้โห หมดเวลาครับ คิดนานครับ เป็นท่านเซนอินะครับ สามารถเอาชนะไปได้นะครับ เวลาเหลือตั้งเยอะนะครับ แต่เสียดายแกคิดนานจนเวลา หมดนะครับ ผมก็ชอบเล่นในโหมดนี้มากนะครับ เพราะว่ามันเขาเดินกันไวดีนะครับ ที่เล่นโหมดธรรมดาคิดนานกว่าจะเดิน เข้าได้กินแน่นอนหนึ่งตัวครับ 1 2ว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ หรือว่าจะเดินตัวเดิมไปเรื่อยๆ ไม่มีใครเดินตัวอื่นแบบนี้นะ ระบบน่าจะตัดให้เสมอกันนะครับ โอ้โหระบบตัดให้เสมอกันไปแล้วนะครับ ไม่มีผู้ชนะนะครับในเกมนี้ มาชมคู่ต่อไปกันเลย อันนี้ท่านเซียนครูนะครับ เจอกับท่านเซียนน็อต61ท่านเซียนครูนี่ก็ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ เคยชมเขาเล่นแล้วครับครั้งหนึ่ง แต่มาเจอระดับปรมาจารย์หมากฮอสอย่างท่านจารย์น็อต61จะเอาอยู่หรือเปล่า อย่าทิ้งเลยไหมครับ จะได้ตัดปัญหาในจุดนี้ไป ถ้าเข้าหมายเลข10ก็น่าจะไม่ได้เปรียบ โอ้โห แย่มาฝั่งนี้ครับ เขาคิดอะไรครับ อ๋อ น่าจะกิน2กิน3ได้ครับอ๋อ ได้กินแค่2ครับ ถ้าขึ้นมา17น่าจะโดน2อีกรอบครับโอ้ไม่แย่15ครับ ปล่อยดีกว่าว่างั้น มุ่งหน้าไปเข้าฮอตดีกว่า ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไปเข้าฮอตต่อ เพราะว่าเกมได้เปรียบอยู่ เดิน18 19ไม่ได้ครับ ต้องปล่อยทิ้งไป1ตัว ให้เรียกกินแบบนี้ ก็กินฝั่งนี้ดีครับ เข้าฮอตเลย จบเกมครับ เกมแรกของคู่นี้ ท่านเซียนน็อตเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้อย่างสวยงาม มาชมเกมที่2กันต่อใครชมคลิปจบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ บางทีเห็นคอมเมนต์1เมนต์2เมนต์อย่างเงี้ยก็ท้อใจนะครับบางที ไม่รู้ว่าจะทำต่อไปดีหรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้าขึ้นมา19น่าจะเข้า14ฮะไม่ได้ขึ้นมาครับ ขึ้นหมายเลข19เมื่อกี้เสียเปรียบทันที แลกทิ้งไปหนึ่ง ตอนนี้เหมือนว่าจะหมดทางเดินครับท่านเซียนครูต้องปล่อยทิ้งไปหนึ่งตัว ถ้าเดินมา27หรือ28มันก็อาจจะเสียมากกว่านี้ครับลองยอม สละเหลือตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่านะครับจะได้ยื้อชีวิตไปได้อีกนาน เข้า10นี่ให้กินไปหนึ่ง แล้วทำไงต่อครับแพ้ค่าฮอตไหม โอ้โหฮอตไม่มีทางหนีครับจังหวะนี้ หนีมาก็โดนจัดการครับ มุมอับ แม่กักไว้หมดครับ ให้เลือกกินอีกแล้ว จบเกมครับเป็นท่านเซนนอต6-1นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้2เกมรวดทุกท่านก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ